สำหรับบทความที่เป็นเรื่องการจำลอง CFD นะครับของการไอการจามของมนุษย์นี่นะ เรายังไม่เข้าผลเลยนะเราอ่านมาถึงประมาณนี้มั้งนะ เขาบอกว่าไอ้ injection ก็คือไอ้สิ่งที่มันพ่นออกไปจากปากจากจมูกเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นกลุ่มก้อนนะครับของ droplet นะขนาดใหญ่นะครับก็เขาตีว่ามันมีอยู่ 5,000 droplet นะครับ บอกว่า 94% เนี่ย เขาตั้งสมมติฐานมัน volatile นะครับก็คือมันระเหยได้ ส่วนอีก 6% เนี่ย ไม่ระเหยนะครับ คือถือว่าเป็นน้ำจริงๆมันไม่ใช่น้ำเหล่านั้นที่เขาสมมุติเป็นเสมหะเป็นอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์หรอก แต่ว่าเวลาเขาสมมุติเขาก็สมมุติให้ physical property สมบัติทางกายภาพก็เป็นเหมือนน้ำ as water แต่ว่าเป็น water ที่ไม่ evaporate เนาะไม่ระเหย ซึ่งไอ้ non volatile คือไอ้ที่มันไม่ระเหยเนี่ย 6% เนี่ยเขาก็สมมุติว่าเป็นพวกสารละลายเป็น mucus เป็นอะไรนะเป็นเสมหะอะไรเงี้ยนะครับ เป็นน้ำลายอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ก็มาถึงตรงนี้นะครับก็จากที่เขาคุยไปตอนที่คุยตอน intro นะครับตอนบทนำนี่นะ เขาบอกว่าไม่มีไอ้นี่ไม่มีการกระจายตัวของขนาดของ droplet นะครับที่เป็น unique นะครับก็คือเป็นรูปแบบเฉพาะอะไรเงี้ยนะคือมันไม่มีรูปแบบว่างั้นเถอะนะครับ เนาะก็คือไม่มี อ้าวเหรออย่างนี้ถ้าพูดแบบนี้นี่กลุ่มทำ CFD นี่สบายเลยนะ คือเขาบอกว่าไม่มี unique droplet size distribution ไม่มีการกระจายตัวของ ขนาดของ droplet แบบที่มันแบบ unique อะแบบเป็นแบบเดียวอะเป็น unique นะครับ เนาะ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเพราะนะครับ due to นะครับ this is due to มันเป็นเพราะ มันมีความหลากหลายในเชิงกายภาพครับ เนาะ ในกลุ่มตัวอย่างนะกลุ่มตัวอย่างก็น่าจะหมายถึงมนุษย์นี่แหละที่เขาสมมุติว่า อะไรอ่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวสูงตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ้วนผอมอะไรเงี้ยน่าจะเกี่ยวด้วยเพราะว่า มันน่าจะมีผลต่อความแรงในการไอหรือจามอะไรเงี้ยนะครับ เห็นนะคือเขาบอกว่ามันไม่มีสูตรตายตัวหรอกนะ ว่าตอนที่ไอหรือจามออกมาเนี่ยขนาดของอนุภาคหรือขนาดของ droplet เนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่ในสัดส่วนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้จะขัดกับที่ผมคุย ตอนที่คุยโปรเจกต์เลยแหละว่าคุณจะต้อง ไปหามานะครับ คุณจะต้องไปหามาว่า ไอการกระจายตัวของไซส์ อะไรอะไซส์ขนาด1ไมครอน3ไมครอนมีขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันเนี้ย ก็จะขัดแย้งกับที่เราคุยกันเลยแหละนะครับ แต่ว่า แต่เขาก็อ้างว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับ ตัวกลุ่มตัวอย่างใช่ไหมร่างกายไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นไอการกระจาย distribution นี่นะการกระจายของ ขนาดอนุภาคเนี่ยนะครับก็จะสมมุติว่ามันครอบคลุม ช่วงของช่วงที่เป็นค่าเฉลี่ยแปลแบบง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะ คือครอบคลุมช่วงที่พบมากสุดช่วงที่เป็นค่าเฉลี่ยอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีเขาใช้การกระจายตัวในรูปแบบที่เรียกว่า Weibull นะครับ ซึ่งใช้ ขนาดของ droplet ในรูปแบบของบินนะครับในช่วงของ1ถึง500 ไมครอนนะครับ การกระจายตัวแบบนี้เนี่ย also known as นะครับ อ่านการ์ตูนหรืออ่านนิยายอาจจะเคยหรือดูหนังอาจจะเคยได้ยินคำว่า AKA นะครับเนี่ยย่อมาจากคำนี้แหละ AKA also known as หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะหรือเป็นที่รู้จักในชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรเงี้ยนะครับ AKA ก็เป็นฉายาเป็นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นการกระจายตัวแบบ Weibull นะครับแล้วก็แบ่งเป็น bin นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาพูด keyword ของว่า bin นี่นะ Weibull distribution นะครับเป็น bin นะครับแล้วก็อยู่ใน range ตั้งแต่1ยัน500ไมครอนนะครับ การกระจายตัวนี้ มีชื่อเรียกว่าเป็น Rosin Ramler นะครับ เพราะว่าสองคนนี้ they นี่หมายถึงสองคนเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นคนที่ใช้ ไอการกระจายตัวแบบที่ว่าเนี่ยนะครับ ในการอธิบายการกระจาย ขนาดของอนุภาคนะครับ Probability density function อันนี้ก็คือสมการที่ เป็นตัวบอกรูปร่างอะรูปร่างของ curve อะของ distribution ของการกระจายตัวเนี่ย เป็นไปตามสมการนี้นะครับ โอเคไหมหน้าตาแบบนี้คงเป็นไอ้นี่แหละคงเป็นหน้าตาของ Weibull distribution หรือว่า Rosin Ramler อันนี้แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูรูป ดูเลยก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวนะมีคำว่า Weibull distribution ใช่ไหม มีคำว่า bin นะครับ คือคำว่า bin เนี่ยแปลตรงๆ bin มันก็แปลว่าตะกร้าหรือแปลว่าถังนะครับ บนหน้าจอเราก็มีสิ่งที่เรียกว่า recycle bin ใช่ป่ะเป็นถังขยะครับ ใช่ไหม bin มันก็แปลว่าถัง แต่นี้ คำว่า bin ถ้าเอามาใช้กับ Data นะ ก็นึกถึงการกระจายการแจกแจงความถี่ผมไม่รู้คุณจำได้ป่ะ ที่เราบอกว่า อะไรนะน้อยกว่า1มีกี่เปอร์เซ็นต์1ถึง3ไมครอนมีกี่เปอร์เซ็นต์3ถึง10ไมครอนมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ10ถึง20ไมครอนมีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้ที่เราพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะเขาเรียกว่า bin นะครับ bin ก็คือเหมือนถังอ่ะคุณมองว่ามันก็1ถึง500บางทีเขาอาจจะซอยเป็นหลายๆ bin ใช่ไหมหลายๆถังใช่ไหมครับ อาจจะเป็น1ถึง10 10ถึง20 20ถึง30 30ถึง40อะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นแต่ละ bin นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า ในแต่ละ bin นั้นน่ะในแต่ละถังในแต่ละช่วงนั้นเนี่ย มีอนุภาคกี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นการกระจายตัวได้นะมันก็จะพลอตเป็นกราฟได้ว่าอ๋อถ้าเกิด อนุภาคในช่วงขนาดเท่านี้นะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อนุภาคในช่วงขนาดนี้นะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยของทั้งหมดนะ อ่ะลองไปหารูปดูซิว่า Weibull distribution หน้าตาเป็นไงนะครับ อ๋อก็ไอ้ทรงเมื่อกี้อีกอะ Weibull distribution นะครับ อันนี้คือทรงที่เราคุยกันคราวที่แล้วอะใช่ไหม อันไหนคือ Weibull วะเนี่ย นี่เหรอ ก็คือกราฟเบ้ข้างอะ เนี่ย ขึ้นอยู่กับค่าเบต้าถ้า 0.5 ก็คือเห็นแต่ปีกขวาไอ้ที่มันพุ่งขึ้นไปนี่เรามองไม่เห็น พอเบต้าเท่ากับ1นี่จะเริ่มเห็นรูปร่างแล้วนะครับ เบต้า2ก็คือเป็นอย่างนี้ เบต้าเท่ากับ3ก็เป็นรูปนี้ชูดหน่อย แต่ว่ากว่าจะชูดก็ช้าหน่อยใช่ไหมเห็นลักษณะของกราฟที่มันกระเถิบมาทางขวาใช่ไหมครับ ยิ่งกระเถิบไปทางขวานานหน่อยก็แปลว่านานหน่อยกว่ามันจะสะดุ้งใช่ไหมแต่ว่าเวลาสะดุ้งก็สะดุ้งแรงอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับเบต้าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้มันดูบทความที่ เนี่ยหน้าตาของสมการก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วดูการหารของมันนะ ไม่ใช่หารธรรมดานี่หารอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นรูปเท่ากับเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่ะ แต่ว่ามันก็คือการกระจายตัวแบบนี้แหละ ไม่มีรูปสมการให้ดูด้วย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเบต้ามันคือตัวไหนในสมการนี้ไม่มีเบต้า เขาบอกว่า ไอ้ค่าเฉลี่ยของการกระจายเนี่ยนะมันอยู่ที่ 10 ไมครอน แล้วก็ คำว่า spread constant ก็คือ ค่าคงที่ของการขยายตัวนะ spread มันคือแผ่ออกไปใช่ไหมแผ่ซ้ายแผ่ขวาแผ่หน้าแผ่หลังอะไรเงี้ยเรียก spread ซึ่งไอ้ค่า spread constant ในค่าคงที่ของการแผ่ ตัวกระจายตัวนี่นะครับ ก็ให้มีค่าเป็น 0.1 เดี๋ยวต้องดูว่าสัมประสิทธิ์ในนี้ตัวไหนที่เรียกว่า spread constant นะครับ สัมประสิทธิ์การแผ่ตัวเขาบอกที่เขาให้บอกให้ใช้แค่ 0.1 ไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ดูรูปไหนแล้วเนี่ย spread constant ไปดู nomenclature ไปดูคำอธิบายตัวแปรก่อนเดี๋ยวจำก่อนนะ มี n เล็ก มี d เล็ก มี d ขีดบนด้วย nomenclature อยู่ไหนวะ อ่ะอยู่นี่ nomenclature ตัว d เฉยๆเป็น droplet เส้นผ่านศูนย์กลางของ droplet d bar เนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของ droplet เฉลี่ยนะครับ โอเค droplet mass อยู่นี่มีตัวแปรตัวไหนอีกที่เมื่อกี้เราเห็น นี่ spread constant อ๋อนี่เมื่อกี้เราหาตัวนี้นี่หมายถึงตัว n เล็กนะครับ spread constant กลับไปอ่านต่อ เขาบอกว่า mean เนี่ยนะ mean ก็คือน่าจะเป็น d bar นี่แหละ id ใส่หมวกเนี่ย d bar เขากำหนดให้อยู่ที่ 10 ไมครอน แล้วก็ค่า spread constant คือค่า n นะกำหนดให้เป็น 0.1 นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า นี่อันนี้จะเริ่มไม่เข้าใจแล้ว เนื่องจากนะครับอัตราการไหลเชิงมวลนะของ fine droplet นะครับฝอยละอองขนาดเล็กนะครับ ในการไอหรือจามนี่นะ อัตราการไหลเชิงมวลของละอองฝอยขนาดเล็กจากการไอหรือจามนี่นะมันมีขนาดใหญ่กว่า อะไรเนี่ย ใหญ่เดี๋ยวนะมี much greater คือมีค่ามากกว่านะ much greater มีค่ามากกว่าอะไรมากกว่า than those of large droplet ก็มีค่ามากกว่า ค่าเหล่านั้นน่ะที่เป็นของ large droplet นะครับ เนาะ เอาเป็นว่ามวลของ อัตราการไหลเชิงมวลนะครับของ ละอองฝอยขนาดเล็กในการไอหรือจามเนี่ยนะ มีจำนวนมากกว่านะมีปริมาณมากกว่าที่มันมองเห็นอยู่ใน เนื่องจากอัตราการไหลของ droplet ขนาดเล็กมันสูงกว่า droplet ขนาดใหญ่มากนะครับ เขาก็เลยใช้ Weibull distribution ของเดิมนี่แหละ ในลักษณะที่เป็น เนี่ยครับ logarithmic นะเป็นกราฟ scale log นะครับ เขาบอกเลยไปเอากราฟ scale log ครับของ Weibull มาใช้แทนนะครับ แล้วก็ในเวอร์ชันนี้นะ ไอช่วง diameter เดียวกันเนี่ยจะถูกแปลงให้เป็น เอาใหม่นะ ช่วงของ snow ของอะไรนะ same diameter range นะครับก็คือช่วงของ ขนาดอนุภาคนะเดียวกันเนี่ยก็จะถูกแปลงให้เป็น range base นะครับใน log scale นะครับใน log ธรรมชาตินะ ln นะครับ ln ของ เส้นผ่าน ของเส้นผ่านศูนย์กลางของไอ้ droplet นะครับ เดี๋ยวนะผมกำลังทำความเข้าใจอยู่ same range เอาตรงนี้ก่อน ไอหรือจามเนี่ยสร้างละอองฝอยขนาดเล็กมากๆนะครับ ขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่เล็กมากๆเล็กเป็นจำนวนมากนะครับ มากกว่า droplet ขนาดใหญ่เนี่ย มากๆเลยนะ much greater than ครับ แล้วเขาก็เลยต้องไปเลือกใช้ Weibull distribution ในรูปแบบของ logarithmic นะครับเข้าใจว่าคงจะเห็น curve อะไรเงี้ยนะเห็นแนวโน้มดีกว่านะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับก็ ช่วงนะ range นะครับช่วงของขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเดียวกันเนี่ยนะก็ถูกแปลงไปเป็น ช่วงใน logarithmic นะครับก็คือเป็น ln d นะ แล้วก็ใช้วิธีคิดแบบนี้นะ this convention นะครับ mass flow rate ที่อยู่ในบิน11นะ ก็จะเรียกว่าบิดเบี้ยว skew นะครับบิดเบี้ยวไปมากเลยนะ บิดเบี้ยวไปน้อยกว่า less heavily นะครับบิดเบี้ยวไปน้อยกว่า เมื่อเทียบกับบินอื่นๆนะครับ List เดี๋ยวนะคือผมพยายามทำความเข้าใจมันมึนๆหน่อย เพราะว่าไม่ไหวแล้วมันล้าจัด สัมภาษณ์ตั้งแต่8 โมง ทางเลือก เฉพาะนะครับ particular ทางเลือกเฉพาะอันหนึ่งนะก็คือ ทางเลือกที่เขามักจะเลือกกันอันหนึ่งนะ particular choice นะครับทางเลือกอันหนึ่งที่จะไปดูว่า droplet จะกระจายตัวมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ไม่ได้ไปกระทบ result หรอกไม่ได้ไปกระทบผลนะครับเพราะว่า ความเข้มข้นของ droplet มันต่ำนะ concentration ของ droplet มันต่ำนะครับต่ำมากจนกระทั่งมันไม่ได้ ส่งผลกระทบต่อกระแสการไหลของก๊าซหรือว่าอากาศที่มันพ่นออกมาจากปากจากจมูกเราเลยนะครับ คือเขาพูดอย่างนี้แปลว่าพูดไกลๆว่าไม่ต้องไปวิเคราะห์มันหรอก เนาะคือประมาณว่าจะไปคิดละเอียดขนาดว่า อะไรนะอนุภาคในช่วงเล็กกว่า1ไมครอนมีกี่เปอร์เซ็นต์1ถึง3ไมครอนมีกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ3ถึง10ไมครอนมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ไอการกระจายตัวพวกนั้นเนี่ย ผิดกันไปบ้างหรือผิดกันไปเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนักหนานะครับเนี่ยต่อกระแสการไหล ของอากาศเนี่ยนะครับ แต่ว่าเขาทำไหมเขาก็ทำนะ อันนี้คือโจทย์อันหนึ่งที่เราคุยกันใช่ไหมว่าไอ้ฝอยละอองที่ออกจากปากเราเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่ในช่วงในแต่ละช่วงนี่นะซึ่งเราก็ยังไม่ได้กำหนดช่วงกันอีกนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู paper อื่นๆนะว่าเขาแบ่งไซส์ยังไง อ่ะ paper นี้กำลังจะพูดสิ่งนั้นแหละเนี่ย to present the size classify result ก็คือไปดูผลว่าแล้วเขา แบ่งแยกแยะอะไรอะแยกแยะ ลง แต่ละ bin ยังไงนะแต่ละ bin ของขนาดอนุภาคยังไงเนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ยนะครับ ของช่วงที่ยังไม่ระเหยนะครับอย่าลืมนะหยดน้ำพ่นออกไปจากปากเรานี่ผิวนอกมันระเหยได้นะแต่นี่เขากำลังสมมุติว่า ไอตัว ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ยนะครับก่อนที่จะ เกิดการระเหยเนี่ยนะในแต่ละ บินเนี่ยนะก็ถูกนำมาพิจารณานะ is consider นะครับ จุดเริ่มต้นของข้อมูลนะครับก็เริ่มต้นด้วยการthe binning ก็คือการแบ่งช่วงชั้นอ่ะแบ่งช่วงชั้นของข้อมูลอ่ะ ก็ ทำโดยคำนึงถึงว่านะครับ such a way to give โดยคำนึงถึงว่า มันจะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ สำหรับ droplet ที่มีขนาดเล็กนะ finer นะครับ ใช่ไหมก็คือยิ่ง ไปซอยเป็น bin ว่าขนาดเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องแบ่งความกว้างของ bin นะความกว้างช่วงของ bin ให้มันเหมาะสมอะ เนาะ เพื่อให้ได้ความละเอียดนะครับ resolution ที่ดีนะครับ เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์นั้นนะครับเขาก็บอกว่างั้นสมมติว่า droplet มีทั้งหมด 5,000 droplet แล้วกันนะครับ เขาก็เลยบอกว่าไอ้ 5,000 droplet นี้นะเขาก็แบ่งเป็น 10 ขนาดเว้ยแบ่งเป็น 10 ไซส์นะครับ แล้วก็ bin นะ ก็คือมาแยกว่ามีอะไรนะขนาดเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ขนาดเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับแยก bin ไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ let group in size อ๋อ ก็คือ 5,000 น่ะ 5,000 droplet ใช่ไหมแบ่งเป็น 10 size นะครับ แบ่งเป็น bin 10 bin น่ะสมมตินะ เขาจะใช้วิธีว่า เหมือนคำนวณทีละ 500 droplet อ่ะให้มันแบบกระจายตัวลงแต่ละ bin เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอีก 500 droplet ค่อยพ่นออกมาพ่นออกมาพ่นออกมา คือเขาไม่ได้ดู ประมาณว่าเขาไม่ได้ดูแบบพ่นพรืดเดียวออกมา 5,000 เลยเขาบอกว่าเขาดูพ่นออกมาเป็น 500 droplet เป็นชุดๆอ่ะนะครับคือพ่นออกมา 500 ปุ๊บมึงไปลงที่ bin ของแต่ละขนาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกูค่อย พ่นออกไปอีก 500พ่นออกไปอีก 500 ก็ไปกระจายลง bin ซะก็ทำอย่างเงี้ย10 รอบนะครับ ผลออกมาน่าจะเป็นตาม table 2นี่ อันนี้คือแต่ละช่วงชั้นใช่ไหมเนี่ยเขาแบ่งเป็น10 bin ใช่ไหมครับแต่ละ bin ก็เนี่ยมี เส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีขอบบนขอบล่างนะ min max เท่านี้นะครับ แต่ละอันมีค่า tau ก็น่าจะเป็นค่าความหนืดเลยเนาะ แล้วค่า VT อันนี้เป็นความเร็วนะครับเท่าไหร่นะครับ ไปดูตาราง2ตาราง2คือเมื่อกี้แหละนะครับบอกว่าบอกช่วงของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยของ บินที่แบ่งเป็น10 บินนะครับ แล้วก็ มีการทำ relaxation ด้วยนะ relaxation time คือ tau relaxation time อ่ะไม่ใช่เรื่อง เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ตัว tau ตัวนี้บอก ใช่บอกเป็นความหนืดแล้วบอกว่าตกลงไม่ใช่นะ ตกลง tau ตัวนี้หมายถึง relaxation time ไม่รู้เกี่ยวกับไอ้นี่เปล่า ตอนเรียน numerical method อ่ะมันจะมีหัวข้อ Gauss-Seidel ใช่ไหมแก้ระบบสมการเชิงเส้นใช่ไหมแล้วมันสามารถเร่งรอบหรือหรี่รอบการคำนวณให้เร็วขึ้นหรือช้าลงได้นะครับ เขาเร่งด้วย เทคนิคที่เรียกว่า relaxation อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวเปล่า เนาะอันนี้เหมือนเป็นการหน่วงเวลาได้นะครับ ก็หน่วงตามเนี้ย tau เท่านี้นะครับ แล้วก็ ความเร็วที่เกี่ยวข้องกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าเราทำความเข้าใจตรงนี้ได้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านจบตรงย่อหน้านี้แล้วผมพักแล้วนะ รู้สึกตัวเองพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ตัว relaxation time หรือค่า tau ตัวนี้นะครับ อันนี้เห็นน้ำหน่วยเป็นวินาทีนะครับ relaxation time ตัวนี้ แล้วก็ มันสามารถหาได้นะครับ ถ้าใช้นี่ขนาดของอนุภาคนะครับ มวลนะครับ ความหนืดของก๊าซนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรียกว่า Cunningham correction factor ก็เป็นตัวคูณค่าแก้ Cunningham ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้ต้องไปดู paper 27 นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การคำนวณ Reynolds number นะครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์การ drag นะครับ coefficient of drag ก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า terminal velocity นะครับ ก็คือความเร็วสุดท้ายเนาะ velocity คือสุดไอความเร็ว terminal คือสุดท้ายนะครับ แล้วก็ โดยไม่ขึ้นอยู่กับนะครับ independent of นะ โดยไม่ขึ้นอยู่กับความชื้นสัมพัทธ์นะครับ droplet ทุกเม็ดนี่นะ สุดท้ายแล้วมัน evaporate นะครับ มันก็ระเหยนะครับ จนถึงกระทั่งถึงแกนมันนะจนถึง core นะครับ ถึงแกนมันที่เป็นแกนไม่ระเหยแล้วนะ คือผิวนอกก็ระเหยจนมันระเหยไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เราตั้งเอาไว้นะว่า core มันจะให้มีขนาดเท่าไหร่ เป็น non volatile นะครับ ถ้ามันยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศเป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับ ปิดท้ายด้วยย่อหน้านี้แล้วกันเนาะพอละเอ้ยเดี๋ยวนิดนึงอ่ะคือ terminal velocity นี่คุณรู้จักเปล่าไม่รู้ ที่ว่าของตกจากที่สูงใช่ไหม เราจะคำนวณได้ว่า ความเร็วสุดท้ายของมันอะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเป็นความเร็วคงที่นั้นตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ สิ่งนั้นเรียก terminal velocity นะครับ ถ้าตัวอย่างใกล้ตัวเราก็จะเป็นเรื่องไอ้งานอะไรนะงานปีใหม่งานที่มันชอบ ยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วกระสุนพอมันขึ้นไปจนสุดความสูงสูงสุดแล้วใช่ไหม มันก็จะตกลงมา แล้วทีนี้ความสูงมันสูงมากอ่ะ เดี๋ยวมันก็ ถึง terminal velocity แน่ๆนะ ซึ่งมันก็ไม่ ไม่ช้าเลยนะ terminal velocity เนี่ยนะครับ หลักประมาณหลักแบบหลักร้อยร้อย หรือหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนาะมันตกลงหัวคนอะไรมันถึงบาดเจ็บมันถึงตายได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราเพิ่งอ่านกันไปเมื่อกี้คือเรื่องของ การกระจายขนาดของ droplet นะครับ ลง bin หรือว่าลงเนี่ย ลงช่วงชั้นของขนาดนะครับต่างๆเนาะ แล้วก็ ทำนายความเร็วอะไรได้นะครับ อันนี้กลุ่มที่จะทำ CFD เรื่องไอเรื่องอะไรนะเครื่องฟอกอากาศเนี่ย อาจจะลองดูตรงนี้เป็นไกด์แล้วก็ลองหาแหล่งข้อมูลอื่นๆเอามาเทียบกับ ตารางลักษณะนี้ว่าแล้วตกลงเราจะ เขียน เราจะแบ่ง bin ออกเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ ยิ่งแบ่งเยอะยิ่งเหนื่อยนะ แต่ว่ายิ่งแบ่งเยอะก็ยิ่ง น่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงอะว่าฝอยละอองที่ออกจากปากจมูกเราตอนไอจามเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูผล paper นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยไปขยายผล กับงานคุณว่าคุณจะทำยังไงดีนะครับ โอเคนะ วันนี้เอาแค่นี้นะครับ